ภรรยาเราโพสต์รูปตัวเองลง Facebook ถามสามีตรงๆไม่หึงหรอครับ ถ้าไม่หึงนี่แย่แล้วนะครับพี่น้องไดยุสคนประเภทหนึ่งที่จะไม่ได้เข้าสวรรค์เนี่ยนะ คือใครครับคนที่ไม่มีความรู้สึกใดๆเลยเวลาใครมาคุยมาเจาะมาแจ๊ะกับเมียท่าน เขาเรียกว่าไดยุส ไดยุสพี่น้องที่รักเมื่อเราเข้าใจแบบนี้ผู้ชายที่ไม่อะไรเลย ไม่รู้สึกอะไรเลยถามจริงๆวันนี้เมียเราโพสต์ลงรูปปั้งคนกดไลค์เนี่ย รู้สึกยังไง ก็ใช้ได้เมียเรา เซ็กซี่ดีน่ารักดียังสวยอยู่ถ้าเราเป็นแบบนี้เมื่อไหร่ฟิตนะห์เข้าในใจเรียบร้อยแล้วครับ มุมินที่ซอและห์อย่าว่าแต่โพสต์ลงเฟซพี่น้องท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลาม มาชาอัลลอฮ์ ฮิจเราะห์เดินทางจากมัดยัน นะในเวลากลางคืนเพื่ออะไร ไม่ต้องการให้ใครเห็นภรรยาท่าน นั่นนิกานะครับนั่นรอซูลนะไม่ต้องการให้ใครเห็นเลย และพี่น้องดูซะอัดรอฎิยัลลอฮุอันฮุบอก ถ้าฉันเห็นใครอยู่กับภรรยาฉันเนี่ยนะ ฉันจะฟันด้วยดาบด้านที่ไม่ใช่ด้านทื่อเลย ทำไมอะครับนี่คือความหึงหวงของซะอัด รอฎิยัลลอฮุอันฮุ ท่านนบีได้ยินเนี่ยนะพี่น้องท่านนบีบอกท่านแปลกใจ